สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อลองมาดูเอกสารที่น่าสนใจมาก ๆ ชุดหนึ่งกันนะคะ เป็นเรื่องผลกระทบของวิดีโอเกมต่อสมองเรานี่แหละค่ะ ซึ่งเอ่อดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอยู่นะคะ มีทั้งด้านบวก ด้านลบ ไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีไปเลย
ใช่เลยครับ คือผลกระทบมันมันต่างกันไปเยอะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเล่นเกมแบบไหน แล้วก็เล่นนานแค่ไหน แล้วก็เอ่อใครเป็นคนเล่นด้วยนะครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจเรื่องนี้แหละครับ จากข้อมูลที่มี
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องเอ่อ neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ที่บอกว่าสมองเรามันปรับเปลี่ยนได้ตลอดตามประสบการณ์ แล้วการเล่นเกมเนี่ยก็เป็นประสบการณ์เข้มข้นอย่างหนึ่ง ที่กระตุ้นสมองให้เปลี่ยนได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นนกลไกพื้นฐานเลย แต่ต้องย้ำนิดนึงครับว่า การปรับตัวที่ว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีขึ้นเสมอไปนะครับ มันเหมือนการฝึกสมองก็จริง แต่จะฝึกไปทางไหนเนี่ยก็ขึ้นกับเกมแล้วก็วิธีที่เราเล่นด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเล่นพอดีพอดีเกมบางประเภทก็อาจจะช่วยได้ แต่ถ้ามากไปหรือเกมไม่เหมาะเนี่ยเอ่อก็อาจส่งผลเสียได้เหมือนกัน
พอพูดถึงผลกระทบต่อสมองอะค่ะ มีส่วนไหนที่งานวิจัยเขาสนใจเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับ มีหลายส่วนเลยที่เอ่อนักวิจัยเขาดูกัน ส่วนแรกก็คือ prefrontal cortex หรือ PFC นะครับ ที่อยู่หน้าสุดเลย มันเกี่ยวกับพวกการตัดสินใจ การวางแผน การแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
พวกเกมแนววางแผนหรือเกมกลยุทธ์เนี่ย ก็เอ่อมีแนวโน้มว่าจะช่วยฝึกส่วนนี้ได้
แต่ก็มีแต่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีแต่ คือถ้าเล่นแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือว่าเล่นจนติดไปเลยเนี่ย มันก็กลับส่งผลเสียต่อการควบคุมตัวเองได้เหมือนกัน ซึ่ง PFC ก็คุมเรื่องนี้อยู่ด้วยไงครับ กลายเป็นดาบสองคมไปเลย
อืมหืม ค่ะ
อีกส่วนที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ฮิปโปแคมปัส ครับ ที่เกี่ยวกับความจำระยะยาว และก็การสร้างแผนที่ในสมองหรือ spatial navigation
ค่ะค่ะ
มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับ เขาบอกว่าการเล่นเกมสามมิติที่แบบต้องสำรวจโลกกว้างๆหน่อย อาจจะช่วยเพิ่มขนาดฮิปโปแคมปัสได้ด้วยซ้ำ
โห เพิ่มขนาดสมองได้เลยเหรอคะ แต่เออมันมีอีกด้านด้วยหรือเปล่าคะ
มีครับ มีเหมือนกัน คือมีงานวิจัยอีกทางหนึ่งเขาก็พบว่าเกมแอคชั่นบางประเภทนะครับ โดยเฉพาะเกมที่ผู้เล่นเอ่อพึ่งระบบนำทางในเกมมาก ๆ แทนที่จะสร้างแผนที่ในหัวเองเนี่ย อาจจะสัมพันธ์กับการที่เนื้อสีเทาหรือ gray matter ในฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันลดลงได้ครับ
ฮะ ลดลงเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าประหลาดใจเหมือนกัน
โห ฟังดูแบบทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
อีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ striatum ครับ อันนี้เป็นศูนย์กลางระบบรางวัลในสมองเลย เกี่ยวกับสารสื่อประสาทอย่างโดปามีนทำให้เรารู้สึกดี มีความสุข สนุก มีแรงจูงใจเวลาเล่นเกมอะครับ
อ๋อ อันนี้เองสินะคะที่ทำให้เราแบบติดเกมอยากเล่นอีกเรื่อยๆ อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ กลไกนี้แหละครับ เป็นหัวใจสำคัญเลยของภาวะติดเกมหรือ Gaming Disorder เพราะการกระตุ้นระบบรางวัลซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในสมองทำให้เราต้องการสิ่งกระตุ้นแรงขึ้น เพื่อให้รู้สึกดีเท่าเดิม
อืม
หรือที่เรียกว่าภาวะดื้อยา แล้วก็อาจจะทำให้ความสุขจากกิจกรรมอย่างอื่นในชีวิตมันลดลงด้วยครับ
ค่ะ พอเห็นภาพกลไกในสมองแล้วนะคะ แล้วประโยชน์ที่จับต้องได้จริง ๆ ในแง่ทักษะล่ะคะ มันออกมาเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ ก็มีหลักฐานอยู่พอสมควรนะครับว่าเกมบางประเภทเนี่ยช่วยพัฒนาทักษะการรับรู้ได้จริง อย่างเช่นพวกเกมแอคชั่นก็อาจจะช่วยเรื่องสมาธิ
ค่ะ
ทั้งการจดจ่อ การแบ่งสมาธิ หรือความไวในการประมวลผลภาพ
ค่ะ
ส่วนพวกเกมไขปริศนาหรือ puzzle กับเกมวางแผน ก็ช่วยฝึกทักษะการแก้ปัญหาการคิดวิเคราะห์ได้ดีครับ
ที่น่าสนใจคือมันดูจะเฉพาะเจาะจงมาก ๆ เลยนะคะ คือเล่นเกมแบบไหนก็อาจจะเก่งทักษะด้านนั้นขึ้น ไม่ใช่ว่าเล่นเกมอะไรก็ได้แล้วจะเก่งไปซะทุกอย่าง
ถูกต้องครับ ความเฉพาะเจาะจงนี้สำคัญมากเลยครับ
ทีนี้มาดูด้านเอ่อด้านมืดกันบ้างนะคะ ความเสี่ยงที่ชัด ๆ เลยก็น่าจะเป็นเรื่องติดเกมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ภาวะติดเกมหรือ Gaming Disorder เนี่ย ตอนนี้เขายอมรับเป็นอาการทางสุขภาพจิตแล้วนะครับ มีเกณฑ์วินิจฉัยชัดเจนเลย กลไกหลักๆ ก็วนกลับไปที่เรื่องระบบรางวัล โดพามีนที่มันเสียสมดุลไปนั่นแหละครับ รวมถึงการออกแบบเกมที่มันดึงดูดมากๆ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ เช่น การใช้เกมหนีปัญหาหนีความเครียดอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
งานวิจัยยังเจอด้วยนะครับว่า สมองของคนที่มีภาวะติดเกมเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการทำงานบางอย่าง คล้ายๆ กับคนที่ติดสารเสพติดเลยครับ
โห ฟังดูจริงจังกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลยนะคะ นอกจากติดเกมแล้วมีความเสี่ยงอื่นอีกไหมคะ
ก็มีความเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพจิตอื่น ๆ ด้วยครับ เช่น วิตกกังวล ซึมเศร้า แล้วก็เอ่อปัญหาการนอนไม่หลับ อันนี้ก็มาจากทั้งแสงสีฟ้าจากจอ แล้วก็การที่สมองมันตื่นตัวตลอดเวลา
ค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องความก้าวร้าวกับเกมรุนแรง อันนี้ยังแบบยังถกเถียงกันเยอะอยู่ครับ ความสัมพันธ์มันซับซ้อนแล้วก็มีปัจจัยอื่นเยอะมาก ยังสรุปชัดๆไม่ได้
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าให้สรุปนะคะ ปัจจัยสำคัญที่กำหนดว่าผลกระทบของเกมจะเป็นบวกหรือลบเนี่ย มันมีอะไรบ้างคะ
ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือประเภทของเกม อย่างที่ย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับ แอคชั่นกลยุทธ์ puzzle ให้ผลต่างกัน แล้วก็ระยะเวลาที่เล่น อันนี้สำคัญสุดๆ คือความพอดี
ค่ะ ความพอดี
ใช่ครับ แล้วก็ช่วงวัยของผู้เล่นด้วย สมองเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุก็ตอบสนองไม่เหมือนกัน อ้อ แล้วก็อย่าลืมเรื่องผลกระทบทางกายภาพด้วยนะครับ เช่น ปัญหาจากการนั่งนานๆ ปวดหลัง ปวดคออะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ การหาจุดสมดุลนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วชัดเจนเลยนะคะว่า ผลกระทบของวิดีโอเกมต่อสมองเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีหลายมุมมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ ไม่มีคำตอบง่ายๆ ว่าดีหรือไม่ดีไปเลย กุญแจสำคัญน่าจะอยู่ที่การรู้เท่าทันนะครับ คือต้องเลือกเกมอย่างมีสติ เล่นในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็คอยสังเกตผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองด้วย
อืม
ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างสมดุลกับกิจกรรมอื่น ๆ ในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะออกกำลังกาย เข้าสังคม หรือการพักผ่อนให้พอ
ค่ะ น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ ก็คือในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีอย่าง วี อาร์ หรือ เอ อาร์ มันกำลังจะเข้ามามีบทบาทในโลกของเกมมากขึ้นเรื่อย ๆ มันจะเปลี่ยนแปลงปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ผลกระทบต่อสมองของเราไปอีกมากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ยังไงบ้าง ก็น่าสนใจนะคะ